การสงกรานต์ตรวจหาเชื้อรอบแรกมีผลเป็นลบ
ไปฝน
ขณะนี้มีอาการที่สังเกตดู
สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกนะ
แรกเช่น
ไปฝนลูกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหน่อย สวัสดีค่ะหน่อยลูก
เจอกันอีกแล้ว ไปฝนแฟมิลี่
มีอาการที่
สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกนะ
แรกเช่น
ไปฝนลูกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหน่อย สวัสดีค่ะหน่อยลูก
เจอกันอีกแล้ว ไปฝนแฟมิลี่
เอาไหมสวัสดีค่ะ
มาเฮ็ดหยังมื้อนี้มาเฮ็ดหยัง มาเลาะ
มาถ่าย MV ให้อีโพ
ทงเมืองติล่ะ โอ้สวัสดีพี่น้องครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับ
อ่ะยิ้มหน่อยอ่ะหนึ่งสองสาม
<laughs> ตูจ้าได้
<laughs> ตูจ้า
ตูจ้านั่นลึกเนาะ มื้อนี้ไปฝนมาย่างเบิ่ง ย่างเหรียญธงรับบรรยากาศธรรมชาติ เนาะเขาเจ้ากำลังหว่านข้าว
อ่ะยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยอ่ะหนึ่งส้องสาม
โอ สวัสดีครับสวัสดีสุขุสุคนครับผม สวัสดีเด้อ โอ้เสียงเขียดฮ้องไหมบ้าน นะ
ฝนตกทั้งคุณนี่
เสียงเขียดฮ้องแอบแอบแอบเต็มเลย
จากแล้วฝนสิตกเขียนห้องแล้วเนี่ย
นะ ฟ้าฝนเป็นไงครึมๆนะครับ นี่นะฮะบรรยากาศ ในกรุงเทพ หน้าในกรุงเทพก็สิประมาณนี้แหละครับเพิ่นกำลังหว่านข้าวนะครับ กำลังหว่านข้าว เนี่ย ไปฝน หนึ่งสองสาม
อ่ะยิ้มแน่ลูกอ่ะยิ้มแน่ <laughs> ยิ้มหน่อยเด้อ่ะเด็กอารมณ์ดียิ้มหน่อยเด้ อ่ะยิงเขียวบ้างยิงเขียวบ้างอ่ะหนึ่งสองจ้ำอ่ะยิงเขียวอ่ะยิงเขียว
มืดๆนะครับมืดๆคือฝนสิตกเดี๋ยว เรากลับแล้วโอ้ยลมเย็นจ่อยๆโอ้ยเบิ่ง
<laughs>
ฝนสิมาแล้ว ลมเปลี่ยนทิศนะครับบ่แม่นเณรนะครับ สิไหลแล้วจะเป็นทิศ สึกไหม สึกไหม นั่นเลยนะ ไปก่อน
ครับครับ
ไป
เอา กลับก่อนค่ะกลับไหว
ไปเด้อไปเด้อไปเด้อ อ่ะกลับแล้วครับผม กลับแล้วกลับแล้ว
บ๊ายบายลูกบ๊ายบายกลับแล้วกลับแล้วค่ะ
มารับบรรยากาศธรรมชาติแป๊บนึงนะครับฝนน่าสิมาล่ะ ต้องปุ่นคือมาได้ว่า เขายางเด้อ <laughs> มาเลาะ ทุ่งนา เด้อไปฝน
เอิ้นเอาเอิ้นเอามาเด้อไปฝนมาเพื่อนเมื่อจานเฮาเด้อ
มาเด้อไปฝนมาเด้อ มาเลาะทุ่งนะ เขาเจ้ากำลังหว่านข้าวโอ้ยฝน สิมาอีกแล้วพอดีล่ะเนาะ ข้าวเขาเจ้างาม นี่นะ น่าสิหว่านใหม่ๆละ เห็นเม็ดข้าวอยู่ โอ้ยลมแรงครับลมแรง ทันฝนบ่นี่รถจอดใกล้ยัง
ทันทันทัน
เด้อไปฝนลูก เด้อ